สวัสดีครับ วันนี้มาดูหลวงพ่อพัดนะครับ พระ มาจากวัดทั้งนั้นเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ใครสนใจองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน อันนี้ หลวงพ่อโสธรหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับ นี่หลวงพ่อพัดครับ นี่หลวงพ่อพัดหมดเลยครับ พ่อพัดวัดห้วยด้วนสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ปิดตาก็มีครับเหรียญก็มีครับ นี่ครับก็สวยกันเลยมี ใครสนใจทักมาได้เลยครับ ขายไม่แพงครับ นี่ครับ มีหลายองค์ครับ มันเป็นกล่องเลยครับ เอามาจากวัดเช่ามาจากวัดครับ ดูทีละองค์ครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ชอบองค์ไหนทักได้เลยครับ ปู่ทวดก็สวยนะครับ ครับสนใจทักมาได้เลยนะครับหรือโทรมาก็ได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรให้